ก็เป็นกำลังแรงใจให้กันช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับเนาะ เบิ่งครับไปเรื่อยๆเพิ่นว่านะครับเนาะจัดไปครับผมมื้อนี้ก็ได้เวลาเข้ามาเรียนสวนช่วงที่อยู่ในสวน ที่จะขุดแมคโครเพิ่นมาขุดบ่อให้เนาะครับเนาะก็อยากจะจัดให้เบิ่งครับผมก็บ่อกักน้ำก่อนนะครับเพื่อจะได้น้ำบ่ได้บ่รู้ที่รู้ๆขุดไว้ก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าครับผมเยี่ยมชมบรรยากาศช่วงนี้ครับผมเบิ่งเด้อครับเด้อผมครับผมบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผมไปเรื่อยๆเห็นบ่ครับผมบรรยากาศก็สวยงามดีครับผมขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ครับผมขอบคุณครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะเพิ่นก็ ขุดไปว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะก็เอา น้ำเอาท่าไป ฝากเพิ่นครับผมเบิ่งบรรยากาศในสวนช่วงเย็นๆครับผมตะวันกำลังจะลับฟ้าครับผมช่วงนี้ครับผมเก็บภาพบรรยากาศในสวนให้เบิ่งครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชม สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็โอ้ยวิ่งไปวิ่งมาครับมึงวิ่งไปทั้งหน้างานเฮ็ดบ้านเนาะครับเนาะรีสอร์ทครับผมก็เฮ็ดตรงนั้นครับเนาะก็วิ่ง เป็นสระหมอดินเพิ่นครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็ยื่นไว้เป็นระยะเวลาโดนแล้วล่ะครับผมพอถึงรอบมาก็น่าจะถึงคิวเฮาครับผมเข้ามาอยู่ในสมหาเฮามีน้ำเฮาก็มีไซไปก็ครึ่งครับผมมันก็ขุดเลิกดีอยู่ได้แล้วครับผมน้ำออกบ่ออีกต่างหากได้ครับผมมื้ออื่นจะเต็มมื้อใดผู้น้ำนี่ก็ได้ครับผมลองเบิ่งครับผมก็ค่อยๆเฮ็ด มื้อนี้บ่แล้วมื้ออื่นก็จะแล้วอยู่ดีครับผมมันก็เต็งไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับผมบรรยากาศในสวนตรงนี้นะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ชาวสวนครับผมนี่คือปัจพื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะเพิ่นก็ ขุดไปว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะก็เอา น้ำเอาท่าไป ฝากเพิ่นครับผมเบิ่งบรรยากาศในสวนก็เป็นกำลังแรงใจให้กันช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับเนาะ เบิ่งครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็โอ้ยวิ่งไปวิ่งมาครับมึงวิ่งไปทั้งหน้างานเฮ็ดบ้านเนาะครับเนาะรีสอร์ทครับผมก็เฮ็ดตรงนั้นครับเนาะก็วิ่ง มื้อนี้บ่แล้วมื้ออื่นก็จะแล้วอยู่ดีครับผมมันก็เต็งไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับผมบรรยากาศในสวนตรงนี้นะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ชาวสวนครับผมนี่คือปัดแต่งคูเท่าครับผมตอนนี้นะครับเนาะเพิ่นแต่งขั้นล่างละชั้นบนยังบ่ได้เคลียร์พื้นที่เทื่อครับผม มาเบิ่งกันครับผมนี่ครับ ขุดลงไปครับจะเป็นรูปสระก็เป็นกำลังแรงใจให้กันช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับเนาะ เบิ่งครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะเพิ่นก็ ขุดไปว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะก็เอา น้ำเอาท่าไป ฝากเพิ่นครับผมเบิ่งบรรยากาศในสวนหาเฮามีน้ำเฮาก็มีไซไปก็ครึ่งครับผมมันก็ขุดเลิกดีอยู่ได้แล้วครับผมน้ำออกบ่ออีกต่างหากได้ครับผมมื้ออื่นจะเต็มมื้อใดผู้น้ำนี่ก็ได้ครับผมลองเบิ่งครับผมก็ค่อยๆเฮ็ด เฮา จะขุดบ่อสะสมน้ำไว้ครับผมในสวนยางพาราตัวนี้ครับเนาะปีที่แล้วไต่หลายครับผมก็เลยปีนี้เพิ่นก็เลยกดเอาหาเฮามีน้ำเฮาก็มีไซไปก็ครึ่งครับผมมันก็ขุดเลิกดีอยู่ได้แล้วครับผมน้ำออกบ่ออีกต่างหากได้ครับผมมื้ออื่นจะเต็มมื้อใดผู้น้ำนี่ก็ได้ครับผมลองเบิ่งครับผมก็ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นว่านะครับเนาะจัดไปครับผมมื้อนี้ก็ได้เวลาเข้ามาเรียผมเหลียวเบิ่งเนาะครับเนาะก็งานก็ออกมาก็โอเคอยู่ครับผมมาก็ จะเบิ่งไปนะครับเนาะฮอดเวลาหาเฮามีน้ำเฮาก็มีไซไปก็ครึ่งครับผมมันก็ขุดเลิกดีอยู่ได้แล้วครับผมน้ำออกบ่ออีกต่างหากเด้อครับผมมื้ออื่นจะเต็มมื้อใดผู้น้ำนี่ก็ได้ครับผมลองเบิ่งครับผมก็ค่อยๆเฮ็ด เป็นสระหมอดินเพิ่นครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็ยื่นไว้เป็นระยะเวลาโดนแล้วล่ะครับผมพอถึงรอบมาก็น่าจะถึงคิวเฮาครับผมเข้ามาอยู่ในมาหาแมคโครเนาะครับเนาะก็อ่านนะครับเนาะบอกสถานที่เพิ่นนะครับเนาะว่าสิจกมองใด ครับผมก็มาขุดอยู่หมองนี้เนาะครับเนาะก็ ขุดดีอยู่เด้อล่ะครับมาหาแมคโครเนาะครับเนาะก็อ่านนะครับเนาะบอกสถานที่เพิ่นนะครับเนาะว่าสิจกมองใดครับผมก็มาขุดอยู่หมองนี้เนาะครับเนาะก็ขุดดีอยู่เด้อล่ะครับไปเรื่อยๆเพิ่นเพิ่นว่านะครับเนาะจัดไปครับผมมื้อนี้ก็ได้เวลาเข้ามาเรียบบ่กักน้ำก่อนนะครับเพื่อจะได้น้ำบ่ได้บ่รู้ที่รู้ๆขุดไว้ก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าครับผมเยี่ยมชมบรรยากาศช่วงนี้ครับผมเบิ่งเด้อครับเด้อครับผมบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็โอ้ยวิ่งไปวิ่งมาครับมึงวิ่งไปทั้งหน้างานเฮ็ดบ้านเนาะครับเนาะรีสอร์ทครับผมก็เฮ็ดตรงนั้นครับเนาะก็วิ่งมาหาแมคโครเนาะครับเนาะก็อ่านนะครับเนาะบอกสถานที่เพิ่นนะครับเนาะว่าสิจกมองใด ครับผมก็มาขุดอยู่หมองนี้เนาะครับเนาะก็ขุดดีอยู่เด้อล่ะครับ เป็นสระหมอดินเพิ่นครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็ยื่นไว้เป็นระยะเวลาโดนแล้วล่ะครับผมพอถึงรอบมาก็น่าจะถึงคิวเฮาครับผมเข้ามาอยู่ใน เป็นสระหมอดินเพิ่นครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็ยื่นไว้เป็นระยะเวลาโดนแล้วล่ะครับผมพอถึงรอบมาก็น่าจะถึงคิวเฮาครับผมเข้ามาอยู่ในช่วงเย็นๆครับผมตะวันกำลังจะลับฟ้าครับผมช่วงนี้ครับผมเก็บภาพบรรยากาศในสวนให้เบิ่งครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมและในสวนช่วงที่อยู่ในสวน ที่จะขุดแมคโครเพิ่นมาขุดบ่อให้เนาะครับเนาะก็เดี๋ยวจะจัดให้เบิ่งครับผมก็แต่งคูเท่าครับผมตอนนี้นะครับเพิ่นแต่งขั้นล่างละชั้นบนยังบ่ได้เคลียร์พื้นที่เทื่อครับผม มาเบิ่งกันครับผมนี่ครับ ขุดลงไปครับจะเป็นรูปสระ สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็โอ้ยวิ่งไปวิ่งมาครับมึงวิ่งไปทั้งหน้างานเฮ็ดบ้านเนาะครับเนาะรีสอร์ทครับผมก็เฮ็ดตรงนั้นครับเนาะก็วิ่งไปเรื่อยๆเพิ่นว่าเนาะครับเนาะจัดไปครับผมมื้อนี้ก็ได้เวลาเข้ามาเรียกหาเฮามีน้ำเฮาก็มีไซไปก็ครึ่งครับผมมันก็ขุดเลิกดีอยู่ได้แล้วครับผมน้ำออกบ่ออีกต่างหากเด้อครับผมมื้ออื่นจะเต็มมื้อใดผู้น้ำนี่ก็ได้ครับผมลองเบิ่งครับผมก็ค่อยๆเฮ็ด มื้อนี้บ่แล้วมื้ออื่นก็จะแล้วอยู่ดีครับผมมันก็แต่งไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับผมบรรยากาศในสวนตรงนี้นะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ชาวสวนครับผมนี่คือปัจพื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะเพิ่นก็ ขุดไปว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะก็เอา น้ำเอาท่าไป ฝากเพิ่นครับผมเบิ่งบรรยากาศในสวน สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็โอ้ยวิ่งไปวิ่งมาครับ มึงวิ่งไปทั้งหน้างานเฮ็ดบ้านเนาะครับเนาะ รีสอร์ทครับผม ก็เฮ็ดตรงนั้นนะครับเนาะ ก็วิ่งแมคโครเข้ามาดำเนินการขุดต่อครับผม ครับผม นี่ตรงนั้นครับเนาะ แมคโคร ช่วงเย็นๆครับผม ตะวันกำลังจะลับฟ้าครับผม ช่วงนี้ครับผม เก็บภาพบรรยากาศในสวนให้เบิ่งครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับการรับชม รับบ่อกักน้ำก่อนนะครับเด้อ จะได้น้ำบ่ได้บ่รู้ที่รู้ๆ ขุดไว้ก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าครับผม เยี่ยมชมบรรยากาศช่วงนี้ครับผม เบิ่งเด้อครับเด้อผมครับผม บรรยากาศช่วงเย็นๆครับผม งามดีอยู่ได้แล้วครับผม เป็นบรรยากาศที่ในสวนช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวสิย่างไปทางพุ้นก่อนเด้อครับเด้อ เบิ่งบรรยากาศตรงนี้ ใช้หนึ่งสำหรับชาวสวนครับผม ถ้ามีน้ำก็คือมีใช้ไปกว่าครึ่งครับผม ถ้าขาดน้ำก็ใช้นั่นก็จะหายไปนะครับเนาะ เบิ่งครับผม เหลียวเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็งานก็ออกมาก็โอเคอยู่ครับผม มาก็ จะเบิ่งไปนะครับเนาะ ฮอดเวลานะครับเนาะ ว่าจะสวยงามดีบ่ครับผม กับบรรยากาศนี้ มาหาแมคโครเนาะครับเนาะ ก็อ่านนะครับเนาะ บอกสถานที่เพิ่นนะครับเนาะ ว่าสิจกหม่องใดครับผม ก็มาขุดอยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะ ก็ขุดดีอยู่เด้อล่ะครับ ช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับเนาะ ฝากมาเป็นกำลังแรงใจให้ชาวสวนครับผม นี่ครับผม คือปัจจัยหนึ่งของชาวสวนครับผม ที่ดีที่สุดช่วงนี้ก็เฮาขุดช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับเนาะ ฝากมาเป็นกำลังแรงใจให้ชาวสวนครับผม นี่ครับผม คือปัจจัยหนึ่งของชาวสวนครับผม ที่ดีที่สุดช่วงนี้ก็เฮามีสวนช่วงที่อยู่ในสวน ที่จะขุดแมคโครเพิ่นมาขุดบ่อให้เนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะจัดให้เบิ่งครับผม ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะ เพิ่นก็ขุดไปว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ก็เอาน้ำเอาท่าไปฝากเพิ่นครับผม เบิ่งบรรยากาศในสวน ก็เป็นกำลังแรงใจให้กันช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับเนาะ ก็เบิ่งครับผม ไปเรื่อยๆ เห็นบ่ครับผม บรรยากาศก็สวยงามดีครับผม ขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้ ขอจบไปส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ มาหาแมคโครเนาะครับเนาะ ก็อ่านนะครับเนาะ บอกสถานที่เพิ่นนะครับเนาะ ว่าสิจกหม่องใดครับผม ก็มาขุดอยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะ ก็ขุดดีอยู่เด้อล่ะครับผม เหลียวเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็งานก็ออกมาก็โอเคอยู่ครับผม มาก็จะเบิ่งไปนะครับเนาะ ฮอดเวลา มื้อนี้บ่แล้ว มื้ออื่นก็จะแล้วอยู่ดีครับผม มันก็แต่งไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับผม บรรยากาศในสวนตรงนี้นะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ชาวสวนครับผม นี่คือปัดผม เหลียวเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็งานก็ออกมาก็โอเคอยู่ครับผม มาก็จะเบิ่งไปนะครับเนาะ ฮอดเวลาเฮา จะขุดบ่อสะสมน้ำไว้ครับผมในสวนยางพาราตัวนี้ครับเนาะปีที่แล้วเพิ่นตายหลายครับผมก็เลยปีนี้เพิ่นก็เลยกดเอาบ่อกักน้ำก่อนนะครับเพื่อจะได้น้ำบ่ได้บ่รู้ที่รู้ๆขุดไว้ก่อนนะสันเพิ่นว่าครับผมเยี่ยมชมบรรยากาศช่วงนี้ครับผมเบิ่งเด้อครับเด้อผมครับผมบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผมช่วงเย็นๆครับผมตะวันกำลังจะลับฟ้าครับผมช่วงนี้ครับผมเก็บภาพบรรยากาศในสวนให้เบิ่งครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมและไปเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่านะครับเนาะจัดไปครับผมมื้อนี้ก็ได้เวลาเข้ามาเรียบช่วงเย็นๆครับผมตะวันกำลังจะลับฟ้าครับผมช่วงนี้ครับผมเก็บภาพบรรยากาศในสวนให้เบิ่งครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชม สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็โอ้ยวิ่งไปวิ่งมาครับมึงวิ่งไปทั้งหน้างานเฮ็ดบ้านเนาะครับเนาะรีสอร์ทครับผมก็เฮ็ดตรงนั้นนะครับเนาะก็วิ่งผมเหลียวเบิ่งเนาะครับเนาะก็งานก็ออกมาก็โอเคอยู่ครับผมเอามาก็ จะเบิ่งไปนะครับเนาะฮอดเวลาพื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะเพิ่นก็อัน ขุดไปว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะก็เอา น้ำเอาท่าไป ฝากเพิ่น